สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะฮะ อยู่กับเกมมือถือ Awaken Chaos Era นะครับ เกมแนว Turn Based อะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูระบบด้านในกันเลยแล้วกันนะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับหน้าเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเล่นนะไปที่ Aventure นะครับ นี่ มาแล้วนะฮะจัดไปครับผมมันมาด่านนี้พอดี นะครับจัดไป Battle กันเลยแล้วกันนะครับก็เลือก ตัวละครลงนะครับผมเฮ้ยอะไรวะ New Spell มีเวทด้วย ก็เวลาเลือกก็แค่คลิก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 ลงไปครับผม ง่ายไหม <laughs> ส่วน spell ครับนี่ ก็เอาไว้ใช้ แบบถ้าหมู่ในดันนะ นี่เราก็ใส่ได้กี่ skill ตอนนี้ใส่ได้2 skill นะตอนนี้ก็มี heal กับ damage นะอันอื่นก็ รอปลดล็อกนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกหมด ปลดล็อกด้านไหนด้านไหนนะครับผมไปลองเล่นกันเองนะ ส่วนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นฮีโร่กับอะไรสักอย่าง squad คืออะไร save นั่นเองนะครับ แล้วก็ enemy นะครับศัตรูก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็นี่คืออะไรน้ำยาได้เลย นะครับก็มี EXP กับ Go นะบอกอย่าง 15% นะครับผมประมาณว่า ใช้ของนั่นแหละ จัดเลยแล้วกันครับผม มาแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องนิดหน่อย นะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น <laughs> โอเคครับตัวเกมฮะนะมี auto ให้อยู่แล้วเนาะ โอเคทีนี้เราเวลาเล่นฮะเราก็ เลือก skill ครับผมแล้วก็ทำการเลือกการโจมตีของศัตรูนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น turn ของ แต่ละคนนะครับผมว่าถึง turn ใครถึง turn ใครด้านนี้ก็จะต่อไปก็จะตาศัตรูหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้คืออะไร ดูไปช่างมันเลือก skill แล้วกันตบมึงก่อนเลย นี่อะมา ไม่ตาย <laughs> แม่มันจะเลยเอ้ยโดนมาซัดข้างหลังเลย โอเคครับผม มา เรียบร้อยครับจัดไปครับผมท่าไม้ตายฮะนี่มันจะขึ้นโชว์นี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บค้างอะไรทีเดียวเชียว เน่ไม่ค้างครับมันจะมีท่ามันจะมีอนิเมะอ่ะนะครับมา บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน นะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน นะครับส่วนอื่นๆก็นี่ปล่อยทรงปล่อยท่า skill ตามสูตรอันนี้ไม่มีเห็นไหม นะครับบางตัวมันไม่มีนะประมาณนี้ โอเค wave 2แล้วนะครับจัดไป นี่ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม มองภาพออกไหมนะครับไม่ยากนะครับการเล่น คิดไม่ออกก็บอก auto ครับผมจบข่าววาว ยิง นี่ ไอ้นี่ไม่ทำอะไรเลยมาแล้วครับผมจัดไปสิ โอเคครับมี skill มีอนิเมะนะ ฟันเข้าให้โอ้ท่าหมู่ด้วยถือว่าแจ๋ว ได้บนให้แท็กอีกต่างหาก นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมมันก็เป็น combo ต่อเนื่องกันไปนะฮะ นี่ โชว์ให้ดูเลย หิมะตกตอนไหนเนี่ย <laughs> นะโอเคช่างมัน โอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะผม auto ไปเลยแล้วกันนะเพื่อความ ง่ายดายของตัวเรานี่ศัตรูก็มีว่ะ โอ้โหแดกที่อะไรเนี่ยเอาแดกเนื้อนะฮะ โอเคครับผมไม่ได้แรงมาก <laughs> ตามนั้นอ่ะทีนี้การ auto ครับผมมี auto แต่ละตัวด้วยนะ งงไหมนี่คือไม่ auto เลย ก็ตีธรรมดาไปใช่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยมันจะเหมือนตีธรรมดานะครับแต่ติ๊กอันนี้คือน่าจะใช้แบบ skill ทั้งหมด นะครับ นี่เรา นี่เห็นไหมครับผมประมาณนี้นะฮะก็เซตได้ครับว่าตัวไหนจะให้ใช้ skill หรือให้แค่โจมตีธรรมดานะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะจัด speed สักหนึ่งทีจึ๊บ เพื่อความรวดเร็วนะฮะโหโดนท่าหมูว่ะ เฮ้ยจะตายเว้ยเฮ้ย สวยงามนั่นแหละ เรียบร้อยนั่นแหละ ตีเบิ้ลกันเลยทีเดียว นี่ นี่ โอเค มาแล้วครับ ulti อีกหนึ่งทีชเวฟ ก็กดคลิกได้ป่ะไม่รู้นะไม่ได้ด้วย <laughs> นะครับอะไรประมาณนี้แล้วกัน โอเคอันนี้ก็มี setting นะไม่ได้มีอะไรมากมายมี High มี Ultra นะครับของเรื่องกราฟิกนะครับ โอเค language ก็ ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย ฟาดก็ให้ โอเคน่าจะเรียบร้อยนะสำหรับด่านนี้ นะไม่ยากนะครับผม ชวิง victory โอเคก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นต่อนะครับผมจะไปเกณฑ์ใหม่ โอเคครับ ต่อมาก็มาดูระบบอื่นๆเนาะ ก็มี Arena นะฮะ ต้องผ่านด่าน 3-2 นะครับ ไปลองเล่นเองแล้วกัน คิดว่าก็น่าจะ turn-based สู้กันนั่นแหละ นะครับ ส่วนที่เป็น dungeon ต่างๆนะ ก็ปลดล็อกตามนี้ มีโอ้โห เยอะแยะเลย อ่ะ โอเค เป็น dungeon ที่เอาไว้ อย่างที่บอกเหมือนเกมอื่นๆ <laughs> หาของอัปเกรดตัวละครอะไรทำนองนี้ นะครับ นี่ ก็เข้ามาที่ตัวฮีโร่เมื่อกี้นะครับ งงเหมือนกัน Hero Development นะฮะ ก็คือเป็นการอัปเกรด Passive Skill แน่นอนเลยนะครับ แบบนี้เห็นไหมหรือว่าเป็น Quest List ก็ไม่รู้นะ อ๋อ เป็น Quest List แน่เลยนะครับผมประมาณว่าถ้าทำได้ถึงขนาดนี้ ก็จะได้ของ ไม่ใช่ Passive Skill บ้าบอ อ่ะโอเค Quest List ครับช่างมา อันนี้ก็เราปลดล็อกละกันนะฮะ ดูฮีโร่กันครับผม ชวงโอเคนะครับผมก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ มีในเรื่องของอันนี้อะไรเนี่ย ประวัติฮีโร่ไม่ใช่ประวัติฮีโร่น่าจะเป็นพวกเรตติ้งนะครับโอเคไม่มีอะไรนะ กดไปที่นี่ครับ Detail ครับผมก็สามารถอัปเกรดฮีโร่ได้ แบบนี้ กดค้างได้ไหม กดค้างไม่ได้นะครับ ก็อัดไปเลยครับผมให้เต็มแล้วกันจบไป เรียบร้อย นะฮะพอเต็มก็จะขึ้นมาแบบนี้ ช่วย นะครับทำการอัพไม่ใช่สิทำการเขาเรียกว่า เอาฮีโร่2ดาวนะครับมาใส่เพื่อที่ทำการอัพดาวขึ้นเป็น3ดาวนะอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะว่าค่อยว่ากัน โอเคครับผม เกียร์ฮะก็เป็นการใส่ของการใส่ของนะไม่มีอะไร มีใส่อใช่ไหมมีถอดอก็ใส่อป่ะไม่มีใส่อ มีแต่ถอดอนะครับโอเคก็วิธีการใส่ครับผมปุ๊บแล้วก็เลือกเลย ไม่ยากไม่ยาก บางอันก็เป็นเซตนะครับเทียร่าเมื่อกี้ใส่เทียร่าใช่ไหม อันนี้แหละเทร่า เราก็หาเทร่าไปนะครับเพื่อที่จะเป็น นี่แม่โบนัสแท็ก เทร่าริงโอเค let's go นี่เทรานะครับก็ทำการ มีโบนัสเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมา เป็นอันนี้คืออะไร มันจะเป็นพวกอัปเกรดนี่แหละนะคล้ายๆ rune ไหม <laughs> นะครับประมาณนี้ไม่มีของนะไปลองดูแล้วก็ ability นะครับผม skill นั่นแหละนะครับก็หาหินพวกนี้นะครับมาทำเนี่ย เฟรมลิซาร์ดนะเซต1ถึงเซต9นะครับก็หาเอา ส่วน bio คงจะเป็นประวัติไม่น่าจะมีอะไร ลูกตาตรงนี้ครับผมนี่ มันคืออะไรวะ นะครับ อาจจะเป็นการอัปเกรดนู่นนั่นนี่แหละนะครับผมก็จะได้ทรงได้ท่า skill ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ นะฮะคิดว่านะมันมียัน เลเวล8กันเลยทีเดียวเลเวล7เลเวล6สินะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัพฮีโร่นะ ฮะ ต่อมาฮะเป็น shop นะครับผม นี่ สายเติมตังค์นะครับจัดไปมีของฟรีด้วยนะฮะก็จัดเลยดีครับผม นะฮะก็อย่าลืมนะครับผมของฟรี นี่ โอเค นะครับแล้วก็กิลครับผมก็ จะสร้างเองหรือจะเข้าไปหาจะไปร่วมกับคนอื่นก็ได้นะครับ อาร์ตสตาร์นี่คือเอาอัพดาวครับไม่มีอะไร โอเคแล้วก็ quest ต่างๆนะครับประมาณนี้ นะครับส่วน summon ตรงนี้ครับผมเนี่ยมันยืนหลาเลยนะครับ มันคือการเปิดกาชาเกมนี้แหละนะครับผมซึ่งเราเปิดให้ดูแล้วกันนะครับของฟรีก่อนเลยนี่เปิดกาชาฮะ จัดมา เป็นวงแหวนแห่งไทม์ไลน์นะไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยดูดี แม่ดูเท่ครับนักรบ อ่ะจัดได้อีกสักอันไหม เฮ้ย แม่ ฟรีย่านะฮะนักรบหญิง ใครวะ ไอ้ตี้อ่ะ <laughs> นะโอเค ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อัน <coughs> นี้เรามีอันนึงจัดมา ซัมมอนแล้วเนี่ย ไอ้ยะลิซัตแมนนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวก มอนระดับต่ำๆหน่อยนะอันนี้ก็เป็น advance เห็นไหม normal advance นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยมันจะมีพวกเครื่องหมาย ตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็จิ้มๆเข้าไปมันก็จะบอกว่าให้เราไปทำอะไรนะครับอย่างเช่นเนี่ย มาอัพรับของอันนี้มีอะไร ก็ ต้องมี3ดาว นะครับสักตัวหนึ่งแหละนะครับถึงจะได้ของรางวัลนะ ส่วนไอ้ลุงนี่นะฮะ นี่ก็เป็นร้านค้าเหมือนกัน โอเคนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วนะมีพวก รับของนะครับผมแล้วก็ระบบเพื่อนๆเกมนี้นะฮะเป็นยังไงเรามาดูกันครับผม ก็มี friend ได้50คนนะครับนี่ search ชื่อ ID ก็ได้นะครับผมหรือจะ add ตรงนี้ก็ได้ที่เขาแนะนำมานะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก block list ต่างๆไม่มีอะไรมาก <coughs> Display นะไม่มีอะไร ก็ไว้โชว์เท่ๆ <laughs> โอเคฮะ กดตรงมาที่รูปดาวครับผม นี่ ก็จะมีโหมดอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็จะว่ามันอาจจะเหมือนกันนะ อย่างเช่นฮีโร่ก็มีอยู่แล้วข้างหน้านะครับ Index นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ โอเค สะสมตัวละครนะครับ แล้วก็กดเข้ามาเพื่อที่จะ
Every time I grow much stronger.
กดที่ bio นะฮะ รับของได้เลย นี่ อะไรทำนองนี้นะฮะ อันนี้เป็นสารานุกรมนั่นแหละนะครับ ง่ายๆนะครับ มีอะไรอีกไหม Star โอเค อันนี้อันเดียวกัน Magic Pass ก็รอปลดนะครับ ส่วนนี้ก็รอปลดเอาประมาณว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ ก็จะเหมือนกันนะครับ โอเค setting เกมนี้ให้ดูไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมยังไงสำหรับเกมนี้นะครับผม ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมไปละ